สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Thermodynamics นะครับ ซึ่งเป็นวิชาวิชาหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในฟิสิกส์ยุคดั้งเดิมนะครับ หรือว่า Classical Physics นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเขาเอาความรู้ในวิชานี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ ไปประยุกต์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ ก่อนที่มันจะเข้ามาสู่ยุค Modern Physics หรือว่าฟิสิกส์ยุคใหม่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฟิสิกส์ยุคเดิมนะครับ วิชานี้เนี่ยก็เป็นวิชาที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนได้มีโอกาสไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ มันจะมีวิชานี้นะครับ อยู่ในฟิสิกส์ด้วย แล้วก็อยู่ในเคมีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนวิชานี้ให้ดีนะครับ จะได้มีความรู้พื้นฐานที่ดีนะครับ เพื่อไปต่อยอดตอนที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยนะครับในโอกาสนี้เนี่ยครับก็คือเราจะเรียนแค่แบบเหมือนเรียนแค่บทนำเหมือนเรียนแค่แบบเบื้องต้นนะครับ แบบพื้นฐานทั่วไป จะไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรมากนะครับวิชานี้เนี่ยก็เป็นวิชาที่ศึกษานะครับ เกี่ยวกับกระบวนการถ่ายโอนพลังงานนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความร้อนนะครับ แล้วก็งานนะครับ โดยงานที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นงานเชิงกลนะครับ งานเชิงกลก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกงานทางไฟฟ้าหรืองานอย่างอื่นนะครับ ก็คือเป็นงานในเชิงกลศาสตร์นะครับ ทีนี้เนี่ย เทอร์โมไดนามิกส์นะครับ ก็จะมีกฎอยู่หลายข้อนะครับ กฎข้อ0เนี่ย ถามว่าทำไมตั้งกฎข้อ0ขึ้นมา นักเรียนอาจจะแปลกใจว่าทำไมมีกฎข้อ0ก็แน่นอนว่ากฎข้อ0นะครับ มันถูกตั้งขึ้นมาทีหลังนะครับ แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานของกฎข้อ1ข้อ2อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยตั้งเป็นกฎข้อ0นะครับ ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครที่คิดอะไรขึ้นมาได้อีกนะครับ แล้วเป็นพื้นฐานของกฎข้อ0ต่อไปนะครับ มันอาจจะมีกฎข้อที่ -1 -2 -3 ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งกฎข้อที่0เนี่ย ถ้าเอาแบบละเอียดนะครับ เอาแบบถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ นักเรียนอาจจะต้องไปอ่าน textbook นะครับ ที่เป็นวิชา Thermodynamics นะครับ อันนี้คือเหมือนสรุปแบบคร่าวๆนะครับ มันอาจจะยังไม่ถูกต้อง 100% นะครับ ก็คือแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบสรุปคร่าวๆนะครับ มันก็คือประมาณว่าเหมือนที่นักเรียนเคยเรียนมานะครับ ก็คือถ้าวัตถุ2ชิ้นนะครับ อยู่ในสภาวะสมดุลความร้อนนะครับ วัตถุ2ชิ้นนั้นเนี่ยจะมีอุณหภูมิเท่ากัน ก็คือที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าปกติเนี่ยถ้ามีวัตถุ2ชิ้นใช่ไหมครับ อุณหภูมิต่างกันเนี่ย ถ้าเกิดมาเกิดสัมผัสกันเนี่ย มันก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนระหว่างกันนะครับ ซึ่งเมื่อถ่ายโอนความร้อนจนกระทั่งวัตถุเนี่ยมีอุณหภูมิเท่ากันแล้วเนี่ย ก็อยู่ในสภาวะสมดุลความร้อนเนาะ ก็คือจะไม่มีการถ่ายโอนความร้อนสุทธิอีกนะครับ ก็คือมีการถ่ายโอนความร้อนแหละ แต่ว่าถ่ายโอนแบบสุทธิแล้วเป็นศูนย์นะครับ เช่น วัตถุ A ถ่ายโอนความร้อนให้วัตถุ B 5 จูล วัตถุ B ก็ถ่ายโอนความร้อนให้วัตถุ A 5 จูลอย่างเงี้ยครับ ก็คืออัตราการถ่ายโอนสุทธิเป็นศูนย์นะครับ แต่มันอาจจะมีการถ่ายโอนให้กันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ ต้องถ้าเกิดว่าอยากเอาแบบถูกต้อง 100% แบบละเอียดนะครับ ก็ไปอ่านใน textbook นะครับ อันนี้มันค่อนข้างจะ มีรายละเอียดหน่อยนะครับสำหรับกฎข้อนี้นะ เรามาดูกฎข้อ1นะครับ กฎข้อ1ของ thermodynamics เนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเอาเนื้อหานะครับ มาจากหนังสือ textbook เล่มตามรูปนะครับ ก็คือเอามาจากเล่มนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ เพียงแต่เอามาเรียบเรียงใหม่นะครับ ก็คือ เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดว่าตัว Q เนี่ยครับ ตัว Q นี่คือความร้อนถูกไหมครับ ตัว Q คือความร้อน ตัว delta U เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายใน ส่วนตัว W นี่ก็คืองานถูกไหมครับ อันนี้ เอาใหม่ทีนะ อันนี้คือความร้อนนะครับ คือ heat นะครับ ตัว U นี่คือ internal energy นะครับ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนอันนี้ก็คือ work done นะครับ ก็คืองานที่ถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็ประมาณว่าสมมตินะครับ สมมุติว่า ถ้าเกิดว่ามีความร้อนนะครับ ถูกถ่ายโอนเข้าไปในระบบนะครับ ซึ่งภายในมีแก๊สนะครับ ก็จะทำให้เกิดผลอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่ามี Q เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ Q ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ delta U เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือพลังงานภายในเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดงานขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นงานที่ กระทำกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือคนทำงานก็คือแก๊สนะครับ แก๊สก็คือทำงานนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมก็คือเป็นคล้ายๆกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องความร้อนเพิ่มขึ้นเสมอไปนะครับ อาจจะความร้อนลดลงก็ได้ ก็ส่งผลให้2พจน์นี้ครับ เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับ พูดอย่างนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจ 100% นะครับ ลองไปดูพวกตัวอย่างในคลิปถัดไปนะครับ เราก็จะเข้าใจเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ